เรื่องออนไลน์แล้วก็แนวคิดด้วย คือสองอย่างเนี่ยมันต้องไปควบคู่กันทุกคนเข้าใจปะเพราะว่าเราจะทำงานออนไลน์อย่างเดียว คือตั้งหน้าตั้งตาทำออนไลน์อย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้มีแนวคิดพลังงานบวก คือมันจะสำเร็จยาก คนสำเร็จอะส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือพลังงานบวกมาเต็ม คิดดีคิดบวกมาเต็ม ไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไร เขาจะมองข้ามผ่านให้ได้ ไม่เหมือนกับคนที่ พลังงานบวกไม่มีเลย ขายของออนไลน์ไม่ได้ก็ท้อแล้ว เห็นไหมขายของออนไลน์ไม่ได้ก็ท้อแล้ว ไลฟ์สดไม่มีคนดูก็ท้อแล้ว ไม่มีใครมากดไลค์กดแชร์ก็ท้อแล้ว คนนู้นพูดอย่างนี้คนนั้นพูดอย่างนี้ก็ท้อแล้ว มันก็เลย ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาไม่รู้ความลับที่แท้จริง คือที่จริงแล้วอ่ะคนที่สำเร็จเขามีเกราะป้องกันเกราะภูมิคุ้มกันตัวเองคือพลังบวก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังค์ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ